สวัสดีค่ะ คุณสองมกราแล้วก็คุณหนึ่งมกราที่เป็นเอ่อคุณพ่อของคุณสองมกราใช่ไหมคะ วันนี้นะคะดิฉันในฐานะทนายความนะคะจะมาขอให้คำแนะนำในการต่อสู้คดีในครั้งนี้ค่ะเอ่อ จากข้อเท็จจริงนะคะทั้งหมดที่คุณสองนะคะได้ขับรถของบริษัทก็คือองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพมหานครนะคะเอ่อไปชน เสาไฟฟ้าแล้วก็หม้อแปลงไฟฟ้าแล้วก็ทำให้เอ่อ รถโดยสาร เอ่อยุบเสียหายด้านหน้านะคะ แล้วก็มีคุณ หนึ่งมกรานะคะที่เป็นเอ่อบิดา ซึ่งได้ค้ำประกันความเสียหายที่คุณเอ่อ สองมกราได้ก่อให้เกิดแก่องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพมหานครใช่ไหมคะ โดยมี จำกัดวงเงิน ที่ค้ำประกันไว้ สองแสน บาทใช่ไหมคะ ค่ะ จากที่ทนายได้ดูแล้วนะคะ ซึ่งเอ่อในการจำกัดเอ่อวงเงินไว้ สองแสน บาทเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญในการต่อสู้คดีนะคะ เพราะว่าเอ่อ ในฐานะทนายความเนี่ยจะแบ่งแนวทางในการต่อสู้คดีเนี่ยออกเป็นสองทางก็คือในส่วนของเอ่อความรับผิดในทางการเงิน แล้วก็ความรับผิดใน ทางอาญานะคะ ในส่วนนี้ในทางอาญาเนี่ยทนายจะให้เอ่อ มีการบรรเทาโทษนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการอ้าง อ้างเพื่อ อ่าให้มีเหตุ บรรเทาโทษน้อยลงนะคะ อ่าเนื่องจากการที่คุณสองมกราเนี่ย ได้ขับรถไปในทางการที่ว่าจ้างนะคะ ก็คือขับรถโดยสารประจำทาง ของบริษัทนายจ้างก็คือองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพนะคะ อ่าจากอ่ากรณีเนี้ยเอ่อคุณคุณสองมกราเนี่ยเอ่อจะต้องร่วมกันรับผิดชอบนะคะ ในส่วนของค่าเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้นจากการขับรถโดยสารประจำทางของคุณสองมกราร่วมรับผิดชอบร่วมกันกับองค์การ ขนส่ง มวลชนกรุงเทพนะคะ ในส่วนของทางแพ่งทั้งหมดนะคะ ตามมาตรา สี่ร้อยยี่สิบห้า นะคะ ซึ่งก็คือลูกจ้าง เอ่อขออภัยนะคะ นายจ้างเนี่ยต้องร่วมรับผิดกับลูกจ้างในทางการที่ว่าจ้างนะคะ ในส่วนนี้เราจะ ผลักภาระค่าเสียหายเนี่ยให้กับ บริษัทนายจ้างก็คือองค์การขนส่งมวลชนนะคะ แล้วก็ให้กับบริษัทประกันภัยของรถโดยสารนะคะ แล้วก็ในส่วนของการที่คุณหนึ่งมกรานะคะ ซึ่งคุณหนึ่งมกราเนี่ยผิดเป็นผู้ค้ำประกันความเสียหายจากการทำงานของคุณสองมกราไว้จำกัดเพียง สองแสน บาทเนี่ย ในส่วนเนี้ยวงวงเงินที่ต้องรับผิดเนี่ยก็จะไม่เกินตามที่ระบุไว้ในสัญญาค่ะ แม้ว่าค่าเสียหายต่อเสาไฟฟ้าเนี่ยจะสูงถึงเสาไฟฟ้าหนึ่งต้นใช่ไหมคะ ที่คุณสองมกราได้ชนไป แล้วก็มีค่าเสียหายในเรื่องของเอ่อหม้อแปลงไฟฟ้า ในส่วนนี้จะเป็นของส่วนของการไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะมีค่าเสียหายเนี่ยสูงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ บวกกับค่าซ่อมรถแล้วก็ประมาณ ห้าหมื่น บาท รวมแล้วก็ สองแสน บาทค่ะ ซึ่งค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ในวงเงินของผู้ค้ำประกันก็คือคุณหนึ่งมกราพอดีนะคะ ค่ะคำแนะนำของทนายนะคะก็คือว่าให้คุณสองมกราแล้วก็คุณพ่อเนี่ยเก็บสัญญานี้ไว้นะคะเพื่อเป็นหลักฐานเพื่อยืนยันต่อองค์การขนส่งมวลชนนะคะ ก็คือนายจ้างเนี่ยว่าความรับผิดของคุณพ่อเนี่ยจะไม่เกินจำนวนเงิน สองแสน บาทแน่นอนค่ะ แล้วก็ในส่วนของเอ่อจากข้อเท็จจริงก็ทนายก็เห็นแล้วว่าคุณในส่วนขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพเนี่ยได้ออกค่าชดใช้ให้แก่การไฟฟ้านครหลวงไปก่อนแล้วนะคะทำให้บริษัทเนี่ยก็จะมาเรียกเงินจากคุณสองแล้วก็ผู้ค้ำประกันได้นะคะ ตามมาตรา สี่ร้อยยี่สิบหก ค่ะอืมแล้วก็แนวทางการต่อสู้ของเรานะคะ เราก็จะเอ่อต่อสู้ว่าการชนครั้งนี้จะเป็นเพียงความประมาทเลินเล่อที่ไม่ร้ายแรงค่ะ เช่นในส่วนนี้ก็เอ่อยกตัวอย่างเช่นว่าคุณสองมกราเนี่ยพยายามหักหลบรถคันอื่น หรือว่าเกิดจากเหตุถนนลื่น หรือเกิดจากการที่เอ่อการที่ได้รับมอบหมายจากบริษัทเนี่ยให้ไปขับรถ ซึ่งเอ่อรถเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะใช้งานค่ะ อันนี้เป็นเพียงการเอ่อเป็นเพียงการยกตัวอย่างในการเอ่อต่อสู้นะคะอืมโดยปกติแล้วนะคะ ในตามกฎหมายแรงงานเนี่ยนายจ้างอ่ะนายจ้างอ่ะจะเรียกค่าเสียหายจากลูกจ้างทั้งหมดอ่ะไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่านายจ้างเนี่ยจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบเอง เว้นแต่ว่าการเอ่อการกระทำของลูกจ้างเนี่ยจะเป็นการกระทำที่เป็นประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงหรือว่าจงใจนะคะ ค่ะไปต่อในส่วนของเอ่อ ความผิดแนวทางการต่อสู้ในคดีอาญานะคะ ในส่วนของความผิดทางอาญาเนี่ย คุณสองเนี่ยจะต้องรับผิดในข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินของผู้อื่นเนี่ยเสียหาย ซึ่งทรัพย์สินในที่นี้ก็คือเสาไฟฟ้าหม้อแปลงไฟฟ้านะคะ ในส่วนของข้ออ้างในชั้นสอบสวนหรือว่าชั้นศาลเนี่ยทนายแนะนำว่าให้คุณสองเนี่ย อ้างเกี่ยวกับปัจจัยภายนอกก็คืออ้างว่าเหตุเนี้ยเกิดมาจากการที่ในวันนั้นเนี่ย อันนี้เป็นเพียงการยกตัวอย่างก่อนนะคะวันนั้นทาง องค์การขนวันเกิดเหตุวันเกิดเหตุวันนั้นเนี่ยทางองค์การขนส่งมวลชนเนี่ย ได้มอบหมายให้คุณสองเนี่ยออกไปรับผู้โดยสารทั้งๆที่องค์การขนส่งรู้อยู่แล้วว่าในวันนั้นฝนตก และ ล้อ ล้อของรถโดยสารเนี่ยไม่พร้อมใช้งานหรือมีการชำรุดบก ชำรุดหรือว่าไม่มีเบรกนะคะ และในขณะขับรถเนี่ยมีรถโดยสารคันอื่น คันอื่นมาปาดหน้ารถของคุณสองพอดีทำให้คุณสองเนี่ย ไม่สามารถที่จะหักหลบได้นะคะ อืมแล้วก็ทำให้การหักหลบครั้งนี้ไปชนกับเสาไฟฟ้าดังกล่าวนะคะ ซึ่งเป็นเหตุสุดวิสัยนะคะแล้วก็ ถ้าจะให้ดีเลยก็ควรจะมี กล้อง รูปหรือว่าวิดีโอหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นหลักฐานในส่วนนี้ให้กับคนสองได้ค่ะ ในส่วนของการชดใช้ค่าเสียหายนะคะ สองแสน บาทนะคะ ถ้าให้ดีที่สุดคุณ สองมกราแล้วก็คุณหนึ่งมกราเนี่ยควรจะชดใช้ให้แก่การไฟฟ้านะคะ อย่างเร็วที่สุดค่ะเพื่อเป็นการ แสดงความรับผิดชอบในส่วนนี้ศาลจะ เห็นว่าเรามีความรับผิดชอบค่ะ แล้วก็จะชดใช้ แค่ สองแสน บาทซึ่งตรงกับวงเงินของประกันพอดี สัญญาค้ำประกันพอดีค่ะ การชดใช้ค่าเสียหายครบถ้วนเนี่ยถือเป็นเหตุบรรเทาโทษที่สำคัญมากนะคะในคดีประมาททำให้ทรัพย์สินเสียหาย หากการไฟฟ้าพอใจในการที่เราได้ไปชดใช้แล้วเนี่ย จะมีโอกาสสูงที่ศาลจะ พิจารณาให้ รอการลงโทษก็คือในส่วนส่วนนี้คุณสอง จะไม่ติดคุกนะคะแล้วก็หรือว่าได้มีโทษแค่ว่าแค่ลงโทษปรับแค่อย่างเดียวก็คือ คนสองมกราเนี่ย สามารถจ่ายแค่ค่าปรับได้ค่ะ สิ่งที่ทนายแนะนำเลยในการขั้นตอนแรกขั้นตอนแรกๆในการรับผิดชอบเลยนะคะก็คือ เมื่อเกิดเหตุแล้วเนี่ย คุณสอง ให้บริษัทประกัน ประกันรถเนี่ย เข้ามารับผิดชอบและทำการประเมินชดใช้ค่าเสียหายต่อเสาไฟฟ้าและหม้อแปลงไฟฟ้าแล้วก็การซ่อมรถของบริษัทโดยเร็วที่สุดนะคะ อืม ต่อไปก็เป็นการนำสัญญาค้ำประกัน สองแสน บาทเนี่ยไปยืนยันกับบริษัทนายจ้างก็คือองค์การขนส่งมวลชนนะคะแล้วก็ตำรวจค่ะ แล้วก็ต่อไปถ้าเกิดเป็นในชั้นของการสอบสวนนะคะ ก็แนะนำให้คุณสอนเนี่ย มีสติแล้วก็ให้การอย่างรอบคอบนะคะตามที่ตามที่ข้ออ้างที่ทนายได้กล่าวไว้แล้วนั้น แล้วก็เน้นย้ำในเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหายที่กำลังดำเนินการอยู่ค่ะ หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นที่น่ากังวลแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ